เขาถามว่าสงสัยครับ ปัจจุบันไทยก็ได้ชื่อว่าหนี้ครัวเรือนสูงแล้ว ถ้าได้เงินจากการกระตุ้นเศรษฐกิจก่อนเลือกตั้งมา กระตุ้นเศรษฐกิจก่อนเลือกตั้งด้วยนะ <chuckles> เขาน่าจะไม่เอาเงินไปใช้หรือเปล่า
ครับ
หรือว่าหลังเลือกตั้งก็ได้มั้ง น่าจะเก็บไว้หรือเอาไปใช้หนี้ไหมครับ จะเอาไปซื้อของบ้างเล็กน้อย คือคำถามคือว่าถ้าได้เงินจากการกระตุ้นเศรษฐกิจมา น่าจะเอาไปใช้หนี้แล้วก็เก็บไว้มากกว่าเอาไปจับจ่ายใช้สอยซื้อของหรือเปล่า
ครับ
เพราะว่าในคลิปที่เราพูดเรื่องหุ้น 5 กลุ่มหุ้นการเมืองเนี่ย ที่มือใหม่ควรรู้เนี่ย ก็เราพูดถึงว่าหุ้นกลุ่มนึงที่มีแนวโน้มจะได้ประโยชน์ค่อนข้างเยอะก็คือหุ้นค้าปลีก
ครับ
เพราะว่าเขามีการกระตุ้นนะครับ มีอั่งเปา มีอะไร <laughs> รวมถึงไอ้อันนี้พูดถึงก่อนเลือกตั้งก่อนนะ
ครับ
อันนี้เขาเลยถามว่าเขาน่าจะเอาไปเก็บและเอาไปใช้หนี้มากกว่าเอามาใช้จ่ายทำให้บริษัทค้าปลีกได้ประโยชน์หรือเปล่าครับ เพราะว่าหนี้ครัวเรือนมันสูงอยู่เนี่ยตอนเนี้ย
ครับผม
ครับ
ประเด็นคือก็จริงๆพี่คิดว่าเราก็ <coughs> พูดประเด็นนี้กันไปพอสมควรละแล้วล่ะในคลิปนั้นนะครับนะว่าส่วนหนึ่งส่วนใหญ่ดีกว่ามันเป็นเรื่องของพฤติกรรมผู้บริโภคอะนะครับพี่ยกอย่างเคสบางเคสเพิ่มเติมก็ได้นะครับว่าข้อแรกเนี่ยนะครับต้องบอกก่อนว่าคนที่เขากู้อ่ะเขาไม่ได้รู้หรอกนะว่าหนี้สินภาคครัวเรือนเดิมมันสูงอยู่แล้วอ่ะเขาไม่ได้คิดประเด็นนี้อยู่แล้วนะครับข้อแรกนะครับ <coughs> ข้อที่สองเนี่ยการที่คนเรากู้เงินเนี่ยแน่นอนว่ามันต้องมีเหตุผลที่มาที่ไปนะว่า <coughs> กู้เพราะอะไรที่หนี้มันมีหลายแบบนะครับถ้าเป็นหนี้ที่กู้ซื้อบ้านนะกู้ซื้อบ้านนะครับคนที่เป็นหนี้
อืม
<coughs> ซื้อบ้านเพียวๆเนี่ยนะครับแน่นอนว่าสมมติถ้ามีหนี้ซื้อบ้านอย่างเดียวนะสมมตินะ
อืม
หนี้บัตรเครดิตไม่มีเลยนะไม่มีหนี้เลยนะคือจ่ายบัตรเครดิตตรงตลอดโป๊ะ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 เนี่ยเหมือนอย่างเราอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
<coughs> คำถามคือพอเราได้เงินมาเนี่ยแน่นอนเราก็อาจจะมีโอกาสเพราะว่าเราเลือกที่ใช้เงินไงใช่ไหมครับนะแสดงว่าเงินที่คือพี่เชื่อว่าทุกคนน่ะเบิร์ดได้รับ
อืม
offer ทุกวันน่ะแทบทุกวันน่ะว่ามี personal loan ค่ะสนใจไหมคะเบิร์ดได้ไหมโทรศัพท์นี้
ได้แบบมา
ทุกวันนะครับ <laughs> ทุกวัน
อืม
แต่การที่เราเนี่ยปฏิเสธมันไม่รับมันเนี่ยมันแปลว่าเราต้อง <coughs> เราต้องมีอะไรบางอย่างอ่ะที่มันแตกต่างอ่ะกับคนที่เรารับเขารับมันอ่ะใช่ไหมครับแต่อันนี้พูดเรื่องเหตุผลนะเช่นภาระความรับผิดชอบ
อืม อืม
<coughs> ความเดือดร้อน something โอเคไหมพูดในมุมนี้นะว่าคนที่เขารับเงินกู้พวกนั้นน่ะแสดงว่าเขาต้องมีเหตุผลบางอย่างที่เขาต้องใช้
อืม อืม
เช่น <coughs> ลูกเรียนหาเงินจ้างรายวันรายได้ไม่สม่ำเสมอมันก็เลยแบบจำเป็นต้องกู้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่จากประสบการณ์ของพี่อย่างที่บอกครับว่า
อืม
<coughs> คนเหล่านี้เมื่อเขามีรายได้เพิ่มขึ้นเนี่ยเขามีแนวโน้มที่จะ เขามีแนวโน้ม <coughs> ที่จะเขาเรียกว่าไง ใช้เงินมากขึ้นอ่ะ ใช้เงินมากขึ้นอ่ะมัน
อืม
อย่าง <coughs> ที่บอกว่านิสัยมันไม่ได้เปลี่ยนกันด้วยเพราะคุณได้เงินก้อนมาแล้วคุณก็แบบเปลี่ยนนิสัยกลายเป็นแบบ <coughs> ไม่มีหนี้มันไม่ใช่อ่ะมันเป็นนิสัยอ่ะนิสัยการใช้เงินอ่ะนิสัยการบริหารจัดการเงินอ่ะ
อืม
ประมาณเนี้ย
มันไม่ได้เป็นที่คนรายได้น้อยด้วยนะสมัยผม
ใช่
ยังทำงานประจำอยู่อะ
ใช่
แบบพี่ๆในออฟฟิศอะเป็นนะแบบ
ใช่ ใช่
สมัยผมตำแหน่งยังไม่ได้สูงครับผมก็จะเห็นคนที่ตำแหน่งสูงกว่าก็จะแบบ ก็จะภาระก็จะใหญ่กว่าก็จะซื้อบ้านผ่อนแพงกว่าซื้อรถแพงกว่าอะไรแบบเนี้ยบางคนนะแต่ว่าบางคนก็ไม่เป็นอย่างนั้น
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ถูกต้อง
อืม
<coughs> แต่คีย์คือจะบอกว่ามันมีสิ่งเร้าหลายอย่างอ่ะเบิร์ตที่ทำให้เราแบบเป็นแบบนั้นน่ะพูดจริงนะเราต้องแบบยับยั้งชั่งใจสูงมากเลยอ่ะเช่นแบบมีโฆษณามี Facebook โชว์ว่าเพื่อนคนนั้นไปเที่ยวต่างประเทศ
อืม อืม
<coughs> พี่บอกว่ายุคหลังๆอ่ะมีคนกู้เงินน่ะไอ้ personal loan น่ะไปเที่ยวกันเยอะมากเลยนะ
โอ้เหรอโอ้โฮ
ใช่เนี่ย <coughs> คือมันมีสิ่งเร้าเยอะเบิร์ดนึกออกปะ
อืม
เที่ยวกินของแพงๆเขาเห็นเขาไปกินมารีวิวกันโอ้โหแม่งน่ากินชิบโป่งเลยต้นเดือนก็ไปกินกันมื้อเป็นพันสองพันสิ้นเดือนก็ไม่มีตังค์ส่วนก็ต้องหยิบยืมมัน
อืม
นึกออกปะมันสิ่งเร้ามันเยอะอ่ะ สิ่งเร้ามันเยอะอ่ะ
อืม
<coughs> ก็ต้องบอกตรงๆอ่ะมันก็เป็นความคิดเห็นนะ คือก็เราก็เคารพความเห็นซึ่งกันและกันก็แล้วกันนะครับคือหลายๆคนก็ทำได้นะไม่ใช่ทำไม่ได้แต่อย่างที่บอกว่าจากประสบการณ์พี่อ่ะพี่ก็เห็นชีวิตมาหลายคนมากๆนะ
อือๆ อืม
จากชีวิตประสบการณ์ตรงๆของตัวเองนะครับรวมถึงคนที่บ้านด้วยนะ
อืม
<coughs> ไม่ใช่คนอื่นคนไกลนะ
<chuckles>
อะไรอย่างเงี้ยอย่างคุณพ่ออย่างเงี้ยก็กู้ตลอดชีวิตนะ ตลอดชีวิตนะจนเกษียณเลยนะ
อืม
จนเกษียณเลย
อืม
อย่างเงี้ย
โอ้โฮก็กู้ไปเที่ยวด้วยนี่
คือ
<chuckles> ตั้งแต่ยุคแบบพี่เด็กอะ
ใช่ ใช่
<chuckles>
ใช่ กู้ทุกอย่างเบิร์ดสมมติเดือนนี้อยากได้แอร์ใหม่ ก็กู้ซื้อแล้วพอมีเงินเขาเรียกว่าเงินโบนัสอะเงินโบนัสอะให้ทายว่าพ่อพี่จะมาทำอะไรอะ
อืม อืม
ให้ทาย มาใช้หนี้แล้วก็อยู่เฉย
เออมันเป็นนิสัยผมจริงนะผมจะเกือบจะตอบใช้หนี้แล้วนะ <chuckles>
ๆ <coughs> ไม่ใช่ เขาก็ซื้อของที่มันใหญ่ขึ้น
อืม
แล้วเห็นแล้วจะบอกว่าไม่ใช่คนเดียวไม่ใช่เคสเดียวอ่ะพี่แต่พี่เป็นคนช่างสังเกตอ่ะ <coughs> พี่แบบมีคนรอบตัวค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยพี่สังเกตคนหลายๆแบบอ่ะมีลูกนาพี่อย่างเงี้ยเขาเช่าที่ทำกินอยู่อะไรเงี้ยเราก็ชอบเขามากเลยเขาขยันขยันเราก็ชอบรู้สึกว่าคนนี้คือแบบเป็นชาวนารุ่นใหม่มากๆเลยอะไรเงี้ยขยันมากๆเลย แล้วก็ พอเขาแบบเหมือนคือการทำนาเนี่ยการทำไร่ทำนาเนี่ยพี่ว่า มันมีความยากอยู่ในตัวเบิร์ตมีความยากอยู่ในตัว ยากนี่คือ ตอนทำอ่ะ <coughs> ทำไป3 เดือน จ่ายอย่างเดียว ใช่จ่ายค่าแรงจ่ายค่าปุ๋ยจ่ายค่า
อืม
แล้วแต่ละกันค่าน้ำมันสูบน้ำเข้านาก็แล้วแต่จ่ายค่านู่นค่านี่พอรับเงินน่ะรับเป็นก้อนรับทิ้งล้านหนึ่ง
อืม
<coughs> รับทิ้งล้านหนึ่งอะเบิร์ต
อืม
ไม่เห็นเงิน3 เดือนรับทิ้งล้านหนึ่ง2 ล้านอย่างเงี้ยโอ้โหเงินมันได้มาเป็นก้อนอะมันจูงใจให้เราแบบ ใช่ไหมมันเป็นสิ่งเร้าอะนะมันเป็นสิ่งเร้าอะที่ทำให้เราแบบอยากใช้มันอะซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ
อืม รู้สึกว่ามี เยอะ
แล้วค่ะเนี่ย ไม่รู้จะพูดยังไงวะเบิร์ต
คือรู้สึกว่ามีเยอะแต่ว่าจริงๆมันต้องใช้ยาว
ใช่จริงๆต้องแบ่งไงเพราะว่าต้องใช้อีก 3 เดือนยังไม่ใช่แค่นั้นไอ้ที่ใช้มา3
ๆเออ
เดือนอ่ะคือรายจ่ายทั้งนั้นซึ่งติดหนี้ไปทั้งนั้นเบิร์ต
อ๋อ
วิธีการคือคุณได้เงินมาคุณต้องเอาเงินไปใช้หนี้
อืม อืม ต้องบริหาร
ไม่ใช้ไง
<chuckles>
ก็ถึงพูดไงว่าเจอมาของจริง <coughs> ไม่ได้คิดเองเจอของจริง
อืม
แล้วเป็นอย่างนี้ทั้งนั้น มีลูกหนี้ไม่ใช่รายเดียวนึกออกปะ
อืม
ไม่ได้มีลูกหนี้รายเดียวแต่ถามว่าลูกหนี้ที่เก่งๆขยันมีไหมแล้วแบบได้เงินก้อนมาใช้หนี้เลยมีไหมมีแต่มันเป็นส่วนน้อย
อืม อืม
มันเป็นส่วนน้อยของพี่พุ่งตรงเลยมีเคสเอาจริงมีเคสเดียว ลูกนาพี่
อืม
<coughs> มีเคสเดียวที่เป็นแบบเนี้ยแล้วคนเนี้ยนะที่แบบได้เงินก้อนปุ๊บใช้หนี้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 หมดเลย จากนั้นนะคนเนี้ยก็มีเงินเก็บมากขึ้นเรื่อยๆไม่ใช้ฟุ่มเฟือยไม่ซื้อรถไม่ซื้อลาไม่เลี้ยงชาวบ้านบ้าบออะไรอย่างงี้ไม่ทำแล้วก็เก็บเงินได้แล้วก็ซื้อที่ดินได้เรื่อยๆซื้อที่ดินเพิ่มได้เรื่อยๆด้วยแต่มีส่วนน้อยเบิร์ต1
อืม อืม
ใน 100
อืม
1 ใน 100นั่น99เป็นอย่างเงี้ยที่บอกอ่ะได้เงินก้อนมาแทนที่มึงจะเอามาใช้หนี้ก่อนไม่มึงเอาไปซื้อรถ ออกรถใหม่แต่บอกไม่มีตังค์เลยไม่มีตังค์จ่ายค่าเช่าไม่มีตังค์จ่ายค่าปุ๋ยเลย นี่ความจริง
เออแต่พูดถึงอะเอาว่า คนทั่วไป รวมถึงอันนี้คิดถึงตัวเองด้วยนะสมมุติเรามี คนส่วนใหญ่มีหนี้ผ่อนบ้านกันอยู่แต่ของผมอาจจะเป็นแบบออฟฟิศอะไรด้วยใช่ไหม
ครับ ครับ
คือก็ไม่ใช่ว่าเราได้เงินมาเราก็จะไปโปะหนี้บ้าน
ใช่ใช่ก็ไม่ใช
แบบ แบบโดยไม่ใช่แต่อันนั้นโอเคเราเป็นเหตุผลด้วยว่า
่
ไอ้เปอร์เซ็นต์ดอกเบี้ยเทียบกับเปอร์เซ็นต์ผลตอบแทนจากการลงทุน มันมากกว่าแต่ถ้าเป็นคนทั่วไปที่ไม่ได้ลงทุนน่ะ
อืม
คือเราก็ไม่ใช่ว่าได้เงินมาแล้วเราจะ ส่วนใหญ่แล้วกันไปโปะบ้านรัวๆโดยที่แบบ
ไม่ใช่ไม่ใช่แต่คือต้องโปะหนี้ที่มันดอกแพงที่สุดก่อนไงอย่างพวก
เราไม่ได้อยากไปซื้อของ อืม
เช่าซื้อสมมุตินะเช่าซื้อแต่เช่าซื้อมันดอกเบี้ยมันนั่นไปละ ดอกเบี้ยอะไรวะนี่ก่อนจำนำทะเบียนอะไรเงี้ย personal loan อย่างเงี้ยเบิร์ตซึ่งดอกเบี้ยมัน 20% ขึ้นนะเบิร์ต
เออเขาไม่รู้สึกว่า
พวกเนี้ย
มันแบบฉุดขาเหอะไอ้ดอกเบี้ยพวกเนี้ยคือผมรู้สึกนะเว้ย
ไม่ <clears throat> ไม
<chuckles> ผมรู้สึกมาก่เลยเวลาเป็นหนี้แล้วไอ้ดอกพวกนี้มันผมจะนั่งคูณเลยว่าเราต้องเสียเดือนละเท่าไร กี่พันอะไรเงี้ย
ประเด็นเป็นแบบนี้ คือเบิร์ตต้องเข้าใจว่าเบิร์ตอาจจะมองว่าเบิร์ตซื้อเป็นหนี้ก้อนใหญ่ แต่ความจริงแล้วเนี่ยคนเหล่านี้เวลาเขา personal loan เนี่ยคนนึงอ่ะแค่หมื่นสองหมื่นเองเบิร์ต
อืม
แล้วผ่อน5 ปีเบิร์ตว่าค่างวดเท่าไหร่ หลักร้อย
เออไม่รู้ อ๋ออ๋อมันน้อย
หลักร้อยเขาไม่ได้มองที่เปอร์เซ็นต์เขามองที่ค่างวด
อืม
ว่าค่างวดเป็นแค่นี้เองอ่ะ เดือนละ100 200อ่ะเบิร์ตซีเรียสหรอ
อ๋อ เออๆ
200-300 400-500เงี้ยซีเรียสหรอ นึกออกปะ
อืม
มันหลอกตา
เออถ้าอย่างงี้คิดถึงตัวเองอาจจะเป็นสมัคร Disney Plus Netflix เอาไว้ก็ บางอย่างก็ไม่ได้ดูอะ
ก็คือทรงเดียวกัน เราก็ทรงเดียวกันเบิร์ต
<chuckles> เออเออถ้ามันเงินมันน้อยนี่มันก็ ทำให้เรามองข้าม
ง่าย ง่ายมันให้เราตัดสินใจง่าย
อืม
ง่าย Disney Plus เนี่ยพูดตรงๆไม่ได้ดูมาปีนึงแล้วเนี่ย <laughs> ยังจ่ายอยู่เลย
เออเหมือนกัน ดูอยู่เดือนแรกอะดู Marvel หมดแล้วก็ พอแล้ว <chuckles> ไม่ได้เปิดอีกเลย
ให้ลูกดูไงให้ลูกดู
อืม
<coughs> ซึ่งลูกก็ไม่ได้ดู
<chuckles> เออ
ใช่ <coughs> มันประเด็นมันเป็นแบบนี้แบบหมื่นสองหมื่นลองคิดดู10,000หาร5 ปีก็ปีละ 2,000 เองอะเงินต้นนะ เงินต้นนะรวมดอกเบี้ย
อืม
<coughs> ก็อีก เท่าไหร่กันช่างมันเถอะแล้วค่างวดเดือนละ300-400อะ
อืม
มันนิดเดียวอะมันดูเหมือนนิดเดียวไงเขาก็ไม่ได้วิเคราะห์กันที่แบบเปอร์เซ็นต์อะ
อืมๆ
เขามองกันว่าเอ้ยเขาไหวนี่เขาแบบได้เงินก้อนมาตั้ง10,000เนี่ยได้เงินก้อนตั้ง 15,000 เนี่ย <coughs> เนี่ยเราได้ทีวีเลยนะเราได้ตู้เย็นเลยนะเบิร์ดนึกออกปะ คือแต่ต้องเข้าใจนะเบิร์ดถึงบอกตอนแรกไงว่ามันต้องเข้าใจด้วยว่า
อืม
สมมติ <coughs> คนที่เขาแบบเขาเก็บเงินเขาเก็บเงินไม่ได้อะบางคนเขาก็เป็นไง
อืม
เก็บเงินเองก็เก็บไม่ได้เราต้องเก็บเป็นหมื่นเนี่ยต้องเก็บกี่เดือนวะก่อนถึงจะได้เงี้ยเราได้ค่าแรงเราได้เงินเดือนเราได้รายได้เก็บได้เดือนนึงแค่แบบ1,000สมมตินะเดือนละ
อืม
1,000 เดือนละ500อย่างเงี้ยโอ้ต้องเก็บกี่เดือนกว่าจะได้แอร์ว่าร้อนแล้วอะตอนเนี้ย
อืม เออๆอันนี้เข้าใจเหมือนกันผมเคยแบบสมัยผมจัดสัมมนาแล้วผมอาหารเหลือกลับมา แล้วผมเอาอาหารที่มันแบบแพ็กมาจากโรงแรมอย่างดีอะนะก็เอาให้ลูกน้องใช่เปล่าแล้วลูกน้องบอกเฮ้ยพี่ไม่เอาเยอะ ผมปฏิเสธบ่อยผมก็ถามเฮ้ยทำไมของกินดีๆไม่เอาอะประหยัดค่ากินเออบอกไม่มีตู้เย็น
ไม่มีตู้เย็น ใช่
เฮ้ยผมนึกสลดเหมือนกันนะแบบ ที่มันต่างขนาดนี้นะน้องแม่งไม่มีตู้เย็นอะ
เฮ้ยไม่ขนาดนั้นพี่ก็เป็นเวิร์ดตอนพี่เด็กๆพี่ก็ไม่มีตู้เย็น
เหรอเออชีวิตผมไม่เคยเจอว่ะไม่มีตู้เย็น <chuckles>
เออปกติ ปกติของ first jobber ปกติปกติสุดๆปกืติของ
อ ม
first jobber ก็อย่างนี้แหละ มัน <coughs> ก็ต้องค่อยๆทำทีละอย่างไงถึงบอกไงว่า
ไม่แต่เขาก็อยู่บ้านเขาก็พ่อแม่ก็มีอาชีพอะไรอย่างเงี้ย
มัน ฮะเหรออยู่บ้านเหรอนึกว่าอยู่คอนโด
เอออยู่บ้าน แต่บ้านแบบ
อ๋อเหรอ
พ่อแบบขับแท็กซี่อะไรอย่างเงี้ย เออ
อ๋อ
ก็คือไม่ได้สบายอะ
โอ้แต่ถ้างี้ก็ถ้าอยู่บ้านไม่มีตู้เย็นก็ก็นิดนึงเหมือนกันก็ลำบากเหมือนกัน
อืม เออๆ
ผมนึกว่าแบบอยู่คอนโดคนเดียว first jobber อย่างเงี้ย แต่ first jobber ไม่ค่อยมีตู้เย็นหรอกมันก็ค่อยๆเก็บตังค์นี่ไงถึงบอกว่ามันก็มีความจำเป็นทีนี้พอไปผ่อนเนี่ย
อือๆ
<coughs> 4 ปี 5 ปีมันก็คือมันก็พูดยากใช่ไหมเพราะแบบแหมได้ของมาใช้มันก็ <coughs> ทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นนะถูกต้องป่ะ
อืมใช่ๆๆจะพูดก็คือประเด็นเนี้ยแหละ
เออ
อืม
ใช่
บางทีเราก็อาจจะไม่เข้าใจเขาเหมือนกัน <chuckles>
<coughs> ใช่ถูกต้อง
อืม อืม
ก็มันก็เกิดขึ้นได้ไงดังนั้นเนี่ยมันก็ยากไง มันก็ยากไงที่จะแบบที่คนจะไม่เป็นแบบนั้นอะที่คนจะไม่กู้อะมันก็ยากอะ <coughs> คุณเนี่ยสมมตินะ <coughs> คือมันไม่มีบ้านไหนพร้อมหรอกเบิร์ด แรกๆอะใช่ไหมถ้าคนที่กู้เนี่ยมันชัดแล้วเบิร์ดถ้าคนที่กู้ personal loan อะมันชัดแล้วว่าเขาไม่พร้อมแน่นอน <coughs> มันชัด นี่ก็ขึ้นอยู่ว่าเขาจะได้เงินก้อนมาจะเก็บหรอเป็นไปไม่ได้
อืมๆ
<coughs> เพื่อนพี่นะเพื่อนพี่เลยนะ ตอนเงินเดือน 15,000 นะ ก็บอกว่าเนี่ยถ้ากูนะมี3รายได้เงินเดือน 30,000 นะ <coughs> เดี๋ยวกูจะเก็บเงินแม่ง 10,000
อืม
พอเงินเดือน 30,000 ไม่มีเงินเก็บสักบาท
<chuckles>
<coughs> แล้วบอกว่าถ้ากูมีเงินเดือน 50,000 นะ <coughs> เดี๋ยวกูค่อยเก็บ
อืม
ตอน 50,000 ก็ไม่มีเงินเก็บสักบาทเบิร์ด
อืม
ตอนแล้วก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวกูจะขยันมากขึ้นอีกเดี๋ยวกูจะถ้ามีเงินกูมีเงินเดือนเดือนละแสนนะเดี๋ยวกูจะมีเงินเก็บ ทุกวันนี้เงินเดือนก็แสนกว่า ไม่มีเงินเก็บเบิร์ด
อืม
มันไม่ใช่ <coughs> คือเรา เขาเรียกว่าไงอ่ะ <coughs> เราเสียไปกับสิ่งเร้าพวกนี้ต่างหากเราเสียกับภาษีสังคมนู่นนี่นั่นโน่นอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยว อืม
<coughs> ได้เงินก้อนมาได้โบนัสถามว่าได้ไหมล่ะ ทำไมจะไม่ได้ โบนัสเก็บทั้งก้อนเลยก็ได้มั้งใช้หนี้ก็ได้ไม่ใช่หรอ ไม่
อืม
<coughs> มันอยู่ที่นิสัย ส่วนใหญ่อ่ะ ส่วนใหญ่นะไม่ทั้งหมด เนี่ยว่าหลายๆคนก็มีเหตุผลมากพออะไรเงี้ยก็มีแต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมด
อืมๆ อืมคือบางที เราเห็นแบบคนที่เรารู้จักใน Social เขาซื้อของหรูๆอะไรเงี้ยเราอาจจะไม่ได้รู้ถึงวินัยการเงินเขา
อืม
ในเบื้องลึก่ว่าเงินเขาอาจจะแบบ
ใช
ไม่เหลือเก็บเลยก็ได้นะที่ซื้อชิ้นนั้นมา
ใช่ใช่
เออ
จริง
ผมเคยฟัง <tsk> คนหนึ่งอะ ดีเจอะไรวะ ดีเจคนหนึ่งที่ดังๆหน่อยอะ แบบ
อืม
ชอบซื้อของแบบซุปเปอร์คาร์อะไรเงี้ย
ครับ
เออเขามาออกรายการนะเขาบอกว่าเขาซื้อ Lamborghini อะ แต่คนไม่รู้ว่าแบบ คือเหมือนดูอวดดูรวยใช่เปล่าแต่ว่าหมดตูดนะเว้ยที่ซื้ออย่างเงี้ย
<clears throat> เหมือนดีเจภูมิเลย
เออใช่ๆๆ ใช่ๆเออดีเจภูมิใช่ เออผมก็เออ เราก็ไม่เคยเห็นมุมนี้นะว่า กล้าซื้อของแพงขนาดนั้นโดยที่ ยอมหมดตูดอะ
เป็นไปได้เบิร์ดเป็นไปได้เป็นเยอะด้วยเบิร์ดเยอะ
อืม
เยอะเคยมี manager คนหนึ่งของพี่นะแต่ไม่ใช่ปัจจุบันนะ manager คนหนึ่งของพี่เนี่ย
อืม
ก็ตอนนั้นพี่ยังขับ Vios อยู่เลยอะเบิร์ด
เออจำได้
แต่ manager ขับเบนซ์อะ เออ
อืม
<coughs> แต่สุดท้ายเนี่ย ก็ไปไม่รอดความหมายคือก็ต้องขายอะ แล้วมันก็เสียหายหนักอะเออ เพราะว่าแบบผ่อนไม่ไหวอย่างเงี้ย
อืม
<coughs> คือ มันเกินตัวไปอ่ะแต่คือโลกยุคนี้มันขับเคลื่อนด้วยพวกนี้จริงๆ Facebook กับเบิร์ดเป็นตัวดีเลยนะ
อืม
แล้วยุคนี้มันมีกระแสแบบนี้ด้วยเบิร์ดยุคนี้มันมีกระแสว่า <coughs> คนมีตังเนี่ย แม่งมันมีกระแสมันกลับด้านเว้ยเบิร์ด <coughs> คือมึงต้องซื้อมาอวดเพราะคนส่วนใหญ่ชอบแบบนี้
ใช่
ดังนั้นเนี่ยพอมึงซื้อมาอวดนะตั้งแต่ซื้อมาอวดนะแม่งรวยขึ้นรวยขึ้นมีแบบนี้ด้วย
อืมใช่ใช่ๆ
เออ กระแสแบบนี้เนี่ยมันนึกออกปะ
อืม มันจะมีประโยคอะไรนะ ชอบก็จัด ประหยัดทำไมเออใช่ <laughs> ชอบก็จัดประหยัดทำไม เออเป็นกระแสแบบเนี้ยแบบเติมเงินเกมอะไรเงี้ยชอบก็จัดประหยัดทำไม
โอ้ย
ชีวิตเราใช้เสียอะไรอย่างเงี้ย เออ
ก็นี่แหละ
ซึ่งมันเป็นอยู่แล้วนะมันไม่ได้เพิ่งมาเป็นแต่ว่า
มัน ใช่
เอามาโบเป็นคำพูดแล้วแบบเอามาเป็นเหมือน คติการใช้ชีวิตอะ <laughs> แม่งหนักกว่าเดิม
ใช่ใช่ใช่ มันมีอยู่แล้วเบิร์ตมีมาช้านาน
อืม
ประเทศไทยเป็น emerging country อะเบิร์ต 80% คือเป็นอย่างนั้นอะ <coughs> คือไม่งั้นคำถามถามคำเดียวเลยนะถ้าคนได้เงินมาแล้วเก็บนะถามคำเดียวเลย
อืม
ประเทศนี้ต้องไม่มีหนี้ปะเดี๋ยวรอดูดิพนันกันได้ปะว่าปีนี้หนี้ภาคครัวเรือนจะเพิ่มขึ้นหรือลดลงอะ
<chuckles>
พนันกันได้อะเออพนันกันได้อะ เยอะขึ้นแน่นอน
อืม อืม
ไม่งั้นหนี้นอกระบบไม่เกิดหรอก
อืม
หนี้นอกระบบมีล้านล้านบาทนะ จากการคาดการณ์นะ1 ล้านล้านบาทนะ โคตรเยอะ
แล้วในระบบเท่าไหร่
ในระบบ <coughs> ถ้าเป็นพวก non bank เนี่ยประมาณ
เท่าไหร่นะ 90% ของ GDP
300,000 ล้าน
อืม
300,000 ล้านนะครับ 300,000 ล้านเท่านั้นโคตรน้อยครับ
อืม
นอกระบบ1 ล้านล้านบาทครับคิดง่ายๆนะครับ GDP ไทย20 ล้านล้านครับ <coughs> นอกระบบ1 ล้านล้านแล้วครับแม่งอยู่นอกระบบอะครับ
อืม
นี่ไม่นับพวกการพนันนะครับนี่ยังไม่นับนะครับ อีกเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ
อืม
อีกนานครับ
อ่ะก็
เลือกตั้งกัน
<laughs> ตามนั้นกลายเป็น
ตามนั้น
มาเหมือนเสวนากันเรื่องวินัยการเงิน รายบุคคลไป นะครับแต่ก็สำคัญจริงๆนะ
จริง แหมถ้าคนมีวินัยนะมันก็รวยกันหมดแล้ว
เออไหนๆอยากคุยเหมือนกันนะคุยเอาคุยขำๆสั้นๆแล้วกันนะ พอดีพี่พูดถึงว่า ให้เงินชาวนาเนี่ยมีพฤติกรรมแบบ ด้วยวิธีการประกอบอาชีพต้องจ่ายทีหลายๆเดือนแล้วก็ได้เงินก้อนมา เนี่ยคำถามคือ อันนี้พูดถึงลูกนะ เวลาพี่ให้เงินลูกอ่ะ พี่ให้เป็นรายวันหรือรายเดือนหรือรายปีหรือพี่มีความ
โอ้โหรายปีก็เยอะไปให้รายเดือนครับ
เฮ้ยผมมี เพื่อนคนหนึ่งนะแบบพ่อเขาให้เป็นรายปีตอนมหาลัยนะให้ปีหนึ่งเลยแล้วบริหารจัดการเองถ้าหมด
ออก
ก็เดือดร้อนไปนะอะไรอย่างเงี้ย
ก็เรื่องของมึง
เออแล้วหาข้าวกินอะไร3มื้อจัดการเองหมดเลยนะ
พี่ก็ให้ครับก็แต่ของพี่ให้เป็นรายเดือนนี่เพิ่งป.4 ป.5 เองป.5 ป.6 เอง ให้เป็นรายเดือนครับ
คือ พี่ว่ามันข้อดีข้อเสีย คืออะไรรายเดือนกับรายวัน
โอ้พี่ว่า
หรือเวลาเรา
เห็นการบริหารจัดการเขามากขึ้นไง เห็นมุมมองเขาต่อเงินมากขึ้น ก็รายวันคือต้องบอกว่า
อืม
<coughs> ถ้าเอาสิ่งที่เกิดขึ้นกับลูกพี่นะ ให้รายวันเนี่ยเงินเก็บน้อยกว่า ให้รายเดือนเงินเก็บเยอะกว่า
<laughs>
กลัวหมด
อ๋อ กลัวหมดเออ
กลัวหมด แต่รายวันเนี่ยเขารู้ว่าเขาได้ทุกวันไง
อา อืม
เงินเก็บเยอะกว่าเยอะ <laughs> มันไม่ได้กินเลยกลางวัน แต่มันก็จะแบบ
เออ
มีความแบบ เขา <coughs> เรียกว่าไงอ่ะ เขาจะหาทางของเขาอ่ะ เช่นแบบ <coughs> สมมติทุกวันนี้เราไปเซเว่นกันไปแม่งทุกวันละ <chuckles> เซเว่น ไปก็เขาจะหยิบของมากขึ้น เมื่อก่อนเขาจะแบบไม่ค่อยเอา
อ๋อตุน
<coughs> ไม่ใช่คือหยิบเพื่อเก็บไว้กินกลางวัน เอาไปกินกลางวันที่โรงเรียน ก็ไม่ซื้อไง
อ๋อหมายถึงจ่ายเอง
ฮะ
หรือให้เราจ่าย
ไม่ ไม่เวลาไปเซเว่นเราคือพ่อแม่จ่ายไง ดังนั้นเนี่ยมันเป็นวิธีที่เขาจะไม่ต้องใช้เงินเขาในที่โรงเรียนไง
อา อืม
<coughs> ก็ไปเซเว่นไปด้วย แล้วก็ไปหยิบ
เออ
<coughs> ของที่จะไปกลางวันพรุ่งนี้วันมะรืนนี้อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อืมๆ
<coughs> ทุกวันนี้เงินเก็บเกือบ 100% อ่ะ <laughs> เงิน
<laughs>
เกือบ 100% แล้วตอนนี้
เออ
<coughs> สิ้นเดือนมา
แสดงว่าหาทางตลอดเวลาถ้างั้นน่ะ
ตลอดเวลา
<chuckles>
<coughs> สงสัยมากเลยแบงค์แม่งแบงค์เดิมด้วย <laughs> แบงค์พันเอ๊ะทำไมมันแบงค์พันเหมือนเดิมวะ
<laughs>
<coughs> ใบเดิมแม่งหยอดกระปุกได้แบบแบงค์พันเลย
<chuckles>
แล้วมันกินอะไรวะเนี่ยคิดในใจ
อืม
โอ้โหมันเอาแบบก็สังเกตก็ทำแบบนี้
อืม
<coughs> แล้วก็ <coughs> ประมาณเนี้ย <coughs> แล้วก็เดี๋ยวนี้ที่โรงเรียนลูกก็จะแบบมี
อืม
อะไรวะมีเทรนด์คือไม่กินข้าวโรงเรียน
<chuckles>
<coughs> ก็ให้แม่เขาอะ
เห็ นงี้ด้วย
<coughs> เทรนเป็นทั้งห้องเลย <coughs> แล้วก็จะแบบเอาอาหารไปกินที่โรงเรียนกันแล้วก็แบ่งกัน ประมาณนี้แชร์กัน
อ๋อสนุกกว่า
สนุกกว่า <coughs> หลากหลายกว่ามันแบบมันหลากหลายอะใช่ไหม
อืม อืมๆ
<coughs> นี่ก็ทำมาหลายเดือนละหลายเดือนละ มาปีนึงแล้วดีกว่าป.5 ทั้งปีเลย
อืม
<coughs> เอาอาหารไปกินกันเอง
จะถามว่า แล้วเทียบกับให้รายปีล่ะแต่ก็คงได้คำตอบแล้ว ก็คง <chuckles> หาทางเหมือนเดิม เงินเก็บเยอะเลยคราวเนี้ย
ชัวร์
<chuckles>
<coughs> เชื่อโหเดี๋ยวจุกเลยกลัว
ล่วงหน้าด้วย
ใช่ใช่
อืม
ตอนนี้บัญชีเขาก็งอกเงย <laughs> งอกตลอด
<chuckles>
<laughs> พอสิ้นเดือนก็ไปฝากอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
<coughs> งอกตลอดงอกแบบโอ้โหเห็นแล้ว <laughs> ตกใจเลยเงินเก็บจะมีมากกว่าแม่มาแล้วตอนนี้ <laughs> แม่เก็บอย่างเดียวไม่ออกเลยอ่ะโอ้โห
<laughs> เออ อาๆก็ คุยกันสนุกๆนะครับ
สนุก
โอเค